วันนี้เราจะมาแนะนำจุดอัดจารบีของ masseyferguson รุ่น MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับ ด้านหน้านะครับผมฝั่งซ้ายนี่นะครับจะสำคัญมากๆนะครับ ที่จุด kingpin หรือว่าสลักดุมล้อนะครับ จะมีด้านบนด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมีด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อีกอย่างจุดหนึ่งก็คือตรงเสื้อคานหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งด้านหน้า และก็ด้านหลังนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีชุดของขาเบรกนะครับ ด้านหลังจุดอัดจารบีของ masseyferguson สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด อันนี้นะครับ มีแกนจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หวาตรงข้างบน จุดอัดจารบีตรงนี้ที่ ห้าร้อย ชั่วโมงการทำงานของรถนะครับ จะต้องเปลี่ยนไปไปใส่ตรงนู้นไว้นะครับ ไปอัดจารบีที่ดุมล้อนะครับ อัดจารบีสิบครั้ง สิบ ครั้ง สิบ ครั้งพอนะครับ แล้วก็เอาน็อตไปอุดไว้ที่เดิม แล้วก็เอาหัวอัดมาไว้ที่เดิมนะครับ ฝั่งซ้ายก็มีนะครับ ที่ดุมล้อก็มีนะครับ แกนตัวนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แขนกลางด้านล่างด้านบนนะครับ ในการอัดจารบีนะครับ จะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับ นอกจากที่อัดจารบีแล้วนะครับ จะมีอ้านะครับหัวจารบีที่มันเป็นที่อยู่นะตัวนี้ถ้ามันไม่เข้านะ ให้จิ้มอย่างนี้เพราะว่ามันอาจจะติดสีนะครับสำหรับรถใหม่นะครับ หรือว่ามันติดดินนะครับก็เช็ดออกก่อนนะครับจารบีที่เราใช้เราจะใช้จารบีที่ทนแรงกด ไม่ใช่จารบีที่เป็นสายไหมนะครับจารบีนี้จะทนความร้อนอยู่ที่ ห้าร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ต้องการให้ลูกค้าเนี่ยอัดจารบีเพื่อลดการสึกหรอ ถ้ามันมีซีลกันฝุ่นให้อัดสามทีพอนะครับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าอัดเยอะกว่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ซีลมันขาดนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่เข้าก็ต้องดูที่ไอ้ตรงหัวอัดตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมเจ้าหน้าที่ของทาง IST FARM MACHINERY ขอบคุณครับ